น็อตวิศรุตเฉลยลูกชายน้องสายฟ้าน้องพายุใครได้เป็นประธานบริษัท น็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เฉลยลูกชายฝาแฝดทายาทหมื่นล้าน น้องสายฟ้าน้องพายุ ใครได้เป็นประธานบริษัท เป็นคุณแม่ลูกแฝดที่สวยไม่ส่างสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยาเอฮาเกต และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านปัจจุบันทางด้านชมพู่อารยาได้แต่งงานกับสามีหนุ่มนักธุรกิจอย่าง ไฮโซน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์และได้ให้กำเนิดทายาทหมื่นล้าน น้องสายฟ้าน้องพายุ เรียกได้ว่าชีวิตดีจนน่าอิจฉาเลยทีเดียว ซึ่งก็เถียงไม่ได้จริงๆว่าทั้งน้องสายฟ้าน้องพายุนั้นได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี โดยทางด้านชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตนั้นได้สอนลูกๆให้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายธรรมดา อีกทั้งทางด้าน น้องสายฟ้าน้องพายุนั้นยังฉายแววความเป็นซุปตาเดินรอย ชมพู่อารยา เข้าวงการบันเทิงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และเชื่อว่าหลายๆคนคงได้เห็นผลงานของสองหนุ่มผ่านทางหน้าจออย่างแน่นอน ล่าสุดทางด้านน็อตวิศรุตเฉลยใครจะได้เป็นประธานบริษัท ซึ่งมุกฉันเป็นประธานบริษัท กำลังมาแรงกับละครคุณธรรมของพลอยชิดจันทร์ที่ใครๆก็พูดถึงโดยทางด้านน็อตวิศรุตได้โพสต์รูป น้องพายุพร้อมกับกล่าวว่าผมเป็นประธานบริษัท